4 3 2 คิว
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทำไม
ดูที่กล้องดูที่เลนส์นะ
หัวข้อข่าวสำคัญจากรายการ VOA Thai วันนี้เอายิ่งสั้นเข้าไปใหญ่
เพื่อรับของที่ระลึกจาก
พี่ไม่ active เท่าคุณจำเริญ คุณจำเริญเขา active มาก สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ใช่ใช่เอาไปเอามา
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
VOA ภาคภาษาไทย เอา
ตอบคำถามง่าย
ง่ายๆ ตอบคำถามง่าย
ๆตอบคำถามง่ายๆ <laughs> Can't do that.
ๆสดมากๆเลยนะ
อัตราตัวเหรอ
อย่าลืมร่วมสนุก ตอบคำถามง่าย
ตอบคำถามง่าย
เอาใหม่เอาใหม่
ๆ Okay, I'm sorry.
ๆ อย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา
อย่ากระพริบตากับการชม
อย่ากระพริบตากับการชม
อย่ากระพริบตากับการชมวิดีโอชิ้นนี้เพื่อร่วมสนุก
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
อย่ากระพริบตาตอบคำถามง่ายๆเพื่อรับของที่ระลึกจาก VOA ภาคภาษาไทย
Yes.